สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดแล่เหล็กดอกจิกด้ามประกบนะครับเป็นด้ามไม้พยุงนะครับชุดใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ชุดนี้มี17เล่มเลยนะครับโอ้โหเอามามากเลยนะครับ17เล่มนะครับเล่มละ 1,000 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ ย้ำนะครับ 1,000 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ความยาวของใบมีดทั้งหมดนะครับเท่ากันทั้งหมดเลยนะครับ7นิ้วนะครับความยาว7นิ้วความกว้าง 2.1 นิ้วนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆเลือกดูเฉพาะด้ามนะครับด้ามจะมีอยู่2สีนะครับ สีดำนะครับดำดุนะครับดำดุกับแดงเดือดนะครับแดงเดือดก็จะเป็นลายเนื้อไม้สีพวกนั้นนะครับสวยมากนะครับ นี่เลยครับสีดำดุนะครับ สวยงามนะครับ จากโคนมีดไปจนถึงปลายนะครับ7นิ้วจากสันมาจนถึงท้องมีด 2.1 นิ้วนะครับ ฝังหมุดอยู่ทั้งหมด5จุดนะครับเป็นหมุดทองเหลืองขนาด 1.9 มิล3จุดนะครับ หมุดโมเสสตรงกลาง1จุดนะครับแล้วก็รูร้อยเชือก1จุดนะครับ สวยงามนะครับทั้ง2ด้านนะครับเป็นงานเปิดผิวขาวนะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กดอกจิกนะครับ เป็นงานตีร้อนนะครับชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ นี่มาในโทนแบบด้ามดำนะครับนี่มีลายแสดหน่อยนะสวยงามนะครับเล่มมี2นะครับ เล่มมี3ครับ นี่ครับ โทนดำเหมือนกันนะครับหายากนะครับไม้พยุงดำนะครับ มี17เล่มแต่ว่าเอามาวางไว้นี่กี่เล่มเนี่ย2 4 6 8 10 11เล่มนะครับเพราะว่ามันเต็มเฟรมเนาะเต็มเฟรมนะครับเดี๋ยวให้ดูลาย เล่มที่5เลยนะครับเป็นสีแดงนะครับ สีเล่มแรกเป็นโทนดำนะครับ อันนี้เป็นสีแดงนะครับลายสวยนะครับเป็นส่วนของตาไม้นะครับ นี่เลยครับ สวยงามมากครับ เล่มที่6ครับ เล่มที่6นี่เป็นลายสลับกันโคตรสวยครับ นี่ครับ โคตรสวยจริงๆครับ เล่มที่7ครับ นี่ครับ สีแดงเข้มนะครับแล้วก็มีลายด้วยนะครับ นี่ครับ ส่วนใบมีดเท่ากันหมดนะครับ ให้ตัดสินใจเลือกดูที่ด้ามอย่างเดียวเลยนะครับ เล่มที่8ครับ ลายสวยนะครับ เล่มที่9ครับ อันนี้ก็สวยมากนะลายเล่มที่9นะครับนี่ วันนี้แสงได้พอดีเลยนะครับเป๊ะเลยครับ สีไม่ผิดเพี้ยนจากของจริงนะครับ เล่มที่10ครับ ไม่มีตำหนินะครับสวยทุกเล่มครับ อยู่ที่เพื่อนๆจะชอบ ลายของด้ามแบบไหนนะครับ เล่มต่อไปครับ นี่ก็สวยครับ อ้าวเล่ม สุดท้ายนะครับอยู่นอกเฟรมนะครับนี้ก็ลายด้ามสวยเป็นพิเศษนะครับนี่ครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ อยู่นอกเฟรมกล้องนะครับ เพื่อนๆ ท่านใดสนใจเล่มไหนทักทายมาได้ครับเล่มละ 1,000 บาทครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ